สวัสดีทุกคนทุกปีทุกน้องทุกอย่างและทุกสรรพสิ่งทั้งปวงกันด้วยนะครับผมไม่ใช่ผมคนเดิม UNCLECROW คนเดิมลุงอีกาคนเดิมกันนะผม เย่โอเคในที่สุดเราก็กลับมากับคอนเทนต์สุ่มเสี่ยงของเกม Blue Archive กันนั่นเอง วันนี้ผมจะมาสุ่มเสี่ยงตู้ของซีรีส์ชุดว่ายน้ำของชมรมเฮียกะเรียวรันนั่นเองโอเคซึ่งก็จะมีคิเคียวยูคาริและก็เลนเงะนั่นเองตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นห้าพัน โอเคพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะกันแล้ว มาเริ่มกันที่ สิบโลแรกกับบัตรฟรีโอเคผมจะเรียกสุ่มเอ่อของขี้เคียวก่อนอ่ะ โอเค บัตรแรกไปเลยครับผมจังหวะนี้ อืม เอ่อขี้เคียวนะเป็นแมวใช่ไหมอ่ะวาดแมวเลย แมว แมวอืมแมว อืมโอเคโอเค มันยังเป็น เอ่อ
支援が怖い。
โลแรกๆอยู่ โอเคมาที่ยี่สิบโลต่อมา ชักลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วป่ะ อ่ะเอาแมวใหม่แมวใหม่แมวแมวแมว แมว ว่าตัวอะไรวะ อือหือ บัตรฟรีกูหมดแล้วนะแต่นี่กูใช้ไปแล้วนะเอาแล้วนะเพราะฉะนั้นม่วงจงออกตู้ กูได้กลิ่น
トリニティの安全のためなら
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกลือ
いくらでも協力します。
มา ต่อต่อต่อ แค่นี้ไปทำให้ฉันหวั่น โอเคกูสุ่มโยคาริก็ได้อ่ะกูสุ่มโยคาริก็ได้เฮีย เห็นไหมโยคาริก็สวยน่ารักดีอืมใช่ใช่ใช่ กูจะเอาโยคาริใช่ใช่ใช่ สูตรนี้ต้องได้ผลน่าเห็นไหม <laughs> แอบอย่าละนาไว้แดกกูหรอก แต่ว่านี้ จะออกมาไหมกูบอกแล้วใหญ่ๆกูต้องเล่นสูตรโอ้โหใบแรกเลยมาใบแรกเลย
ご主人様と一緒に
มาทำไมเอามาทำไม
楽しい一日を始めちゃおう。
มาทำไมไอ้บ้านนะ โอ้โห แม่งเอ้ย อีนี่แม่งรู้ทันเหลี่ยมหุยจริง กูไปสุ่มยูคาริก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งแรงมากจริงสัตว์ กูสุ่มแม่งก็ได้ยูคารินี่เออสุ่มจริงๆไอ้เหี้ยแม่งไม่ต้องใช้ทรงใช้สูตรที่อะไรแล้วเออสุ่มแม่งงี้หมด อ
ミレニアムサイエンススクール所属、
ืม อืมเจ็ดสิบโลแล้วนะ
音瀬こたま。
อ๋อโอเคอย่างน้อยได้เลนเงี้ยอยู่
先生の声も聞こえたので、
<laughs> ได้เลนเงี้ยอยู่ทุกคนอ่ะได้เลนเงี้ยอยู่
ここに来ました。
อ่ะมา เลนเงี้ยแต่มันแต่มันเป็นตัวสองดาวเออ แต่ก็รับได้รับได้ โอเคกูไม่อยากได้ละไม่อยากได้ละกูไม่อยากได้ละขี้เขียวอ่ะกูไม่อยากได้ละขี้เขียว ไม่คาดหวังละ จะเอาตัวหลุดเลยแล้วจะตัวอะไรมาก็ใช่ ตัวที่ไม่ใช่ตัวนั้นตู้อะ เออกูไม่เอาขี้เขียวใช่กูไม่เอาขี้เขียวกูไม่เอาขี้เขียวกูไม่เอาขี้เขียวกูจะเขียนเป็นตัวอื่นเลยกูจะเขียนเป็นตัวอื่นเลยเอาตัวอะไรดีปะเอาเนรุแล้วกันอ่ะกูเอาเนรุมา เน รุอ่ะเอาเนรุร่าง default เลยเออร่างปกติเลยเออ กูไม่เอาขี้เขียวแล้วเออกูไม่เอา
あなたの物語のようです。
กูไม่เอาขี้เขียว
あ、先生だ。ヤッホー、キララだよ。私のことを待ってたの？
อืมไม่เอา
食べたいものがあったらいつでも教えてください。
แล้วมันก็ไม่ให้กูจริง <laughs> โอ้โห เหี้ย โอ้จะร้อยโลแล้วจะร้อยโลอยู่แล้วโอ้โหตาย การันตีแน่นอนกูการันตีแน่นอนวันนี้กู กูคงคาดหวังเยอะเกินไปแล้วสินะแม่ง โอ้ยกูเกาหัวเลย กูเคี้ยวขนมย้อมใจแป๊บ ดู คาริ
負けそうな時、
อืมร้อยเจ็ดสิบโล
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
กูแดกเกลือต่อ อืมเกลือ เกลือหอมหอม หอมหวาน แม่ง <laughs> เหี้ย เกลือเต็มปากแล้วนี่แม่งเอ้ยหน้าตู้ไม่ออกเลยสักตัว เหี้ย โอ้โห อ่ะ อ่ะ
試練が怖い時、
หมดหรือยังว่าเกลือกูอ่ะกูแดกหมดแล้วอ่ะ
苦難に負けそうな時、
กูแดกเกลือหมดแล้วเหี้ย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ดูก่อน โอเคเกลือกูหมดแล้วมากูเอาเกลือออกจากอันนี้กูหมดแล้วกูแดกหมดแล้วเพราะฉะนั้นเอาม่วงไหมกูได้แล้วเอาแล้วนะ
私が来ても
มา
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、い、いつでも
ร้อยเก้าสิบ
おっしゃってください。
จุดท้าย คือกูไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วเออคือมึงจะกงจะเกลืออะไรก็ช่างมึงแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเหี้ย อืมคนดูนี่แบบคนดูชอบเลยชอบแรงเลยเฮียเออชอบแรงโอ้ยอย่างชอบเลยกูเฮียนักเข้าไปอีกกู
おっしゃってくだ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโยคาริมาจริงว่ะเฮ้ย
百花繚乱紛争
คนอะไรวะแม่งจะดวงดีขนาด
会風の工事ゆかり
ไอสัตว์กูพูดเองกูหลุดเอง
華麗にサマーデビュー。
A few moments later.
ภารกิจล้มเหลว เราได้กลับบ้านไม่ครบได้มาแค่สองตัว เยี่ยมจริงๆเอาจริงเหตุผลหลักๆที่กูอยากได้ตัวนี้ก็คือ แอล ที น้องสวยฮะ แอล ที สวยมากสวยแบบสวยจริงๆฮะผมโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ผมชอบความเกลือของคลิปเดียวนี้ชอบความดวงซวยของเจ้าของช่องนะผมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าชอบคูณสองก็กดแชร์ถ้าชอบคูณสามก็กด sub เลยและที่สำคัญเลยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆความสนุกใหม่ๆจากทางช่องเราโอเคทางนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับพวกคุณไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายซาโยนาระ <coughs> เกลือ